สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้ผมจะมีต้นไม้มาอวดอีกต้นนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ อวดมาหลาย มานานมากเป็นเดือนนะครับ วันนี้ผมจะมีต้นพุดซ้อนมาให้ดูนะครับ นี่คือลักษณะ ใบ ของต้นพุดซ้อนนะครับ แล้วก็นี่ ดอกกำลังออก เลยนะครับ แล้วก็ ลักษณะดอกที่บานแล้วจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ จะสวยนะครับ แล้วก็ดอกจะออกดกมากนะครับ จริงๆไม้ต้นเนี่ยเป็นไม้พุ่มสูง หนึ่งถึงสาม เมตรนะครับ ถ้าเอาเอาปลูกลงดิน แต่ว่าถ้า เป็นบ้านที่ไม่มีบริเวณเราสามารถปลูกใส่กระถางได้ ผม จะใส่กระถางไซส์ประมาณนี้ครับ ดินขอให้เป็นดินร่วนนะครับ ดินร่วนที่น้ำผ่านได้ดีนะครับ แล้วก็รดน้ำใส่ปุ๋ยบ่อยๆ แล้วก็ต้นเนี้ยต้องปลูกไว้ให้โดนแดดจัดตลอดเวลานะครับ เขาจะงามเร็วแล้วก็ ออกดอกให้ได้สวย แล้วก็ถ้าบ้านใครมีแล้วยังไม่รู้ว่า มันคือต้นอะไรก็ให้ดูเนี่ยลักษณะของต้น พอปลูกในกระถางเนี่ย กิ่งมันก็จะออกเยอะ ลักษณะกิ่งลำต้นจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ลักษณะใบก็จะเป็นแบบนี้ ดอก ดอกบานแล้วจะสวยมากนะครับ เขาบอกว่าไม้ต้นนี้เป็นไม้มงคลนะครับ ปลูกในบ้านจะดี จะมีความเจริญรุ่งเรือง จะมีความมั่นคง มีความบริสุทธิ์ผุดพองนะครับ เพราะดอกเป็นดอกสีขาวสวย นะครับ ผมจะให้ดูรอบๆต้น นะครับ ไม้ต้นนี้ปลูกไม่ยากเลยนะครับ ขอให้เป็นดินร่วน แล้วก็รดน้ำใส่ปุ๋ยบ่อยๆไว้กลางแจ้ง เขาก็จะอยู่ได้ละ หรือว่าถ้า เอาลงดินก็จะโตเร็วเป็นพุ่มสวย หนึ่งถึงสาม เมตรนะครับ ยังไงเพื่อนๆคนไหนที่ชอบ ไม้ แบบนี้ ก็ลอง ไปหามาปลูกกันดูนะครับ ผมว่าจะเป็นไม้อีกต้นหนึ่งที่ ที่เพื่อนๆน่าจะชอบ แล้วก็เป็นไม้ที่น่าปลูก เนื่องจาก ออกดอกดกมากเนี่ยผมจะให้ดูว่า มันมีตั้งแต่ไซส์ที่ กำลังบานบานไปแล้ว หรือว่า กำลังตุมๆกำลังจะออกดอกนะครับ หรือว่าเนี่ยครับ มีหลายไซส์มาก ดอกจะออกเยอะมาก ยังไงเพื่อนๆก็ลอง ไปหาซื้อมาปลูกกันดูนะครับ แล้วเป็นยังไงก็ ลอง คอมเมนต์มาให้ดูกัน แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตาม ช่องของผมด้วยนะครับ แล้วจะหา ต้นไม้สวยๆมาลงให้ดูกันอีกนะครับ ขอบคุณครับ